หมีเนยหรือ Butter Bear นะครับ จากมาสคอตหมีนั่งเหงาๆสู่ไวรัลมหาชนนะครับ ในยุคที่โซเชียลมีเดียกำลังครองโลกกันนั้น การสร้างกระแสและการเป็นไวรัลสามารถเกิดขึ้นได้จากสิ่งที่คาดไม่ถึงหมีเนยมาสคอตประจำร้านที่เริ่มต้นจากการเป็นหมีธรรมดานะครับที่นั่ง เหงาๆแล้วก็เดินไปเดินมาได้กลายเป็นไวรัลมหาชน โดยเราจะพาคุณไปรู้จักกับประวัติและความเป็นมาของหมีเนยและเหตุผลที่ทำให้หมีเนยตัวนี้กลายเป็นกระแสที่พูดถึงกันอย่างมากมายครับ อันดับแรกเรามาดูประวัติความเป็นมาก่อน หมีเนยถูกสร้างนะครับให้เป็นมาสคอตประจำร้านที่ต้องการให้มันดูเหมือนมีเป็นเอกลักษณ์ความเป็นมนุษย์ มีความรู้สึก มีอารมณ์นะครับ ในตอนแรกหมีเนยก็ยังเป็นเพียงหมีที่ประจำร้านเดินไปเดินมา แล้วก็เต้นดุกดิกดุกดิกเหมือนกับมาสคอตทั่วไป โดยเอกลักษณ์ก็คือมีความเป็นเด็กตัวน้อยๆนะครับ ประมาณ 4 ขวบ ที่ชอบเต้นแต่ก็ยังมีความเต้นแบบผู้ดีครับ เหตุผลที่หมีเนยกลายเป็นไวรัลและจุดน่าสนใจก็คือ เรามาดูวิเคราะห์ง่ายๆนะครับ อาจจะมีปัจจัยโดยต่อไปนี้ อันดับแรกก็คือการที่สามารถเชื่อมโยงกับอารมณ์และความรู้สึกของความเป็นมนุษย์นั่นเองครับหมีเนยถูกออกแบบมาให้มีท่าทางและการแสดงออกที่คล้ายกับมนุษย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการเดินไปเดินมาเต้น cover ก็ได้ หรือแม้แต่การแสดงความรู้สึกผ่านทางการมีชีวิต การมีอารมณ์และเป็นส่วนหนึ่งกับผู้คนหรือผู้ลูกค้านะครับ อันดับที่ 2 คือความน่ารักและความเป็นเอกลักษณ์นั่นเอง ความน่ารักของหมีเนยนะครับ รวมถึงการออกแบบที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ทำให้หมีเนยมีเสน่ห์และก็เป็นที่ชื่นชอบของผู้คนโดยเฉพาะเด็กๆนะครับ จนถึงวัยทำงานนั่นเองนะฮะ และอันดับที่ 3 การทำคอนเทนต์ที่มีความคิดสร้างสรรค์ครับ การนำหมีเนยมาใช้ในการสร้างคอนเทนต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำวิดีโอเต้น cover นะครับ การถ่ายภาพหรือการนำเสนอผ่านโซเชียลมีเดียที่มีความคิดสร้างสรรค์และก็น่าสนใจ จนกลายเป็นไวรัลและถูกแชร์อย่างกว้างขวางครับ อันดับถัดมาก็คือการมีส่วนร่วมกับผู้คนนะครับหมีเนยกลายเป็นกระแสที่ได้รับความตอบรับอย่างดีจากผู้คน ที่มันไปสร้างคอนเทนต์เพิ่มเติมนะครับ มีการแชร์ประสบการณ์แล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่ทำให้คนรู้จักมากยิ่งขึ้นครับ และเรามาดูกันว่าก้าวต่อไปของหมีเนยจะเป็นกันอย่างไรบ้างครับ หลังจากหมีเนยนะครับเป็นไวรัลแล้วก็เป็นที่นิยม แล้วเรามาดูการเติบโตในหลาย ๆ ด้าน อันดับแรกคือการขยายกิจกรรมแล้วก็โปรเจกต์นะครับหมีเนยนะครับมีการนำไปใช้ในการโปรโมทสินค้าและบริการต่างๆ รวมถึงการจัดกิจกรรม รวมถึงอีเวนท์ที่เกี่ยวข้องโดยการสร้างความสนใจและความดึงดูดต่อผู้คนนะครับ อันดับที่ 2 การร่วมมือกับแบรนด์และองค์กรต่างๆหมีเนยนะครับตอนนี้ก็เริ่มมีการร่วมมือกับแบรนด์และองค์กรต่างๆนะฮะเพื่อสร้างความสนใจและความสัมพันธ์ที่ดี ระหว่างแบรนด์กับผู้บริโภค อันดับที่ 3 การสร้างสรรค์คอนเทนต์ใหม่ๆนะครับ โดยการสร้างคอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องกับหมีเนยอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นวิดีโอหรือการ์ตูนนะครับ ก็จะช่วยให้หมีเนยยังมีความสนใจแล้วก็มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้นะครับหมีเนยจากหมีที่มีความรู้สึกว่าเป็นหมีที่นั่งเฝ้าร้านนะครับ กลายเป็นหมีไวรัลที่สามารถเชื่อมโยงมิติกับความเป็นมนุษย์ได้มากขึ้น มีความน่ารักและความเอกลักษณ์นะครับ รวมถึงการสร้างคอนเทนต์ที่มีความน่าจับตามอง ตอนนี้เราจะมาดูกันต่อไปว่าหมีเนยนะครับ จะสร้างความน่ารักในคอนเทนต์อะไรต่อไปครับ